ฮนาดูเซต สวัสดีครับเป้ครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตมารีวิว มหาศึกคนชนเทพ Record of Ragnarok นะครับ อันนี้สำนักพิมพ์ Phoenix เป็นมังงะ เล่มที่หนึ่งอ่า คือตอนนี้อนิเมะเนี่ยฉายแล้วทาง Netflix หาดูได้เลย ทีเนี้ยผมยังไม่เคยอ่านมังงะ มังงะเนี่ยมันเป็น original ผมเลยอยากอ่านมังงะเนี่ยให้จบก่อน ไม่ใช่ไม่ให้จบ เพราะว่าของไทยยังออกไม่จบ ของที่ญี่ปุ่นยังไม่จบ อ่านไปให้เยอะที่สุดก่อน ของไทยเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีถึงเล่มเก้าโอเค เดี๋ยวถ้าผมอ่านครบจบถึงเล่มเก้าแล้วเนี่ย ค่อยจะไปเจาะดูอนิเมะของ Netflix กันต่อ อ่าอันนี้นะครับ ของสำนักพิมพ์ Phoenix เขาจะมี หน้าสี ให้ หนึ่งหน้า อ่านี้ขออนุญาตซูมมือ พี่น้องคนโตของ Valkyrie อ่า อันนี้ฝ่ายฝ่ายมนุษย์ ฝ่ายที่ช่วยเอาใจมนุษย์ให้สู้กับเทพ อ่า ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตพ่น spoil ก่อน โอเค เพราะว่าเดี๋ยวตอนรีวิวนะครับ อาจจะมีพูดถึง เนื้อเรื่อง เนื้อหา ใครที่ยังไม่ได้อ่าน ใครที่ยังไม่รู้เรื่องเนี่ย เราเตือนไว้ก่อนว่าคลิป เวลารีวิวพูดถึงเนี่ย น่าจะมีการ spoil เนื้อหาในเรื่องไปด้วย โอเค สำหรับเล่มหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแยกเป็นหัวข้อหัวข้อไป เอาเรื่องลายเส้นก่อนเลยเออเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนอ่านมังงะเยอะพอสมควรอ่านมาตั้งแต่สมัยเก่าๆแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็อายุแก่แล้ว <laughs> คือ เนื้อหาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจอ่านมังงะ แต่ทีเนี้ย ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่วัยรุ่นมาเลยในจนถึงวัยอายุทุกวันเนี้ย คือลายเส้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เออ ถ้าเป็นมังงะนะครับ ถ้าเป็นหนังสือการ์ตูน ญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห อย่างน้อยเราดูปก อย่างน้อยเราหาแบบว่าพรีวง preview ดูเนี่ย ผมเนี่ยส่วนตัวนะ เออเออเออพูดดักไว้ก่อนเลยตั้งแต่หัวคลิป คือการรีวิว การให้คะแนนของผมเนี่ย เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัว เราผมกับคนดูเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกเหมือนกัน ไม่เป็นไร เราอ่านเรื่องเดียวกันนี่แหละ เราอ่านการ์ตูนมังงะ เรื่องเดียวกันเล่มเดียวกันนี่แหละ บางคนอาจจะชอบก็ได้ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ไม่มีปัญหา โอเค อ่ะ เอาความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ มังงะ basic ของผมคือผมจะดูที่ลายเส้นก่อน มันเป็นจุดแรกที่ทำให้ตัดสินใจว่าเฮ้ยจะอ่านเรื่องนี้ดีไหมจะอ่านเรื่องนั้นดีไหมถ้าลายเส้นสวยถ้าลายเส้นถูกใจเนี่ยผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอ่านเลยเออส่วนเนื้อหาความสนุกความไม่สนุกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันลายเส้นจะเป็นจุดแรกจุดที่หนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าจะอ่านเรื่องนี้ดีไหมหรือจะ drop หรือจะเททิ้งหรือจะอะไรยังไงสำหรับมหาศึกคนชนเทพเนี่ยขออ่านเครดิตปกเลยนะครับเรื่องและภาพเนี่ยอาจารย์เซนเซชื่อว่า อาจิจิกะเออโอเค แล้วก็มีเรื่องต้นฉบับ อันนี้คือเซนเซชินยะอุเมมุระแล้วก็มีลำดับเรื่อง เซนเซทาคุมิฟุคุอิโอเคโอ้เขาแยกแยกย่อยหลายอย่างเหมือนกันเรื่องต้นฉบับกับลำดับเรื่องนี่ต่างกันยังไงผมก็ไม่ค่อยมั่นใจละ อ่ะเอาพูดถึงเรื่องเรื่องและภาพแล้วกันอาจารย์เซนเซ อาจิจิกะโอ้โหชมก่อนเลยชอบ คือส่วนตัวเนี่ยลายเส้นเรื่องเนี้ยผมให้ดีมาก คือชอบ คือมันก็ไม่ใช่แบบว่าสวยแบบเนี้ยบอะไรขนาดนั้นนะครับเออแล้วก็เรื่องลายเส้นสวยหรือไม่สวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมความชอบเหมือนกันคือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยลายเส้นแบบนี้สวยลายเส้นแบบนี้รกรุงรังคือแต่ละคนเนี่ยความชอบเนี่ยไม่เหมือนกันสำหรับมหาศึกคนชนเทพเนี่ยผมว่าดี ใช้ได้เลยสำหรับเล่มหนึ่งที่อ่านจบไปทั้งเล่มแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีช็อตหลายๆช็อตที่มันเป็นช็อตแบบ ช็อตอลังการเออใช้คำนี้มันเป็นซีนที่แบบว่าอ่านแล้วแบบโอ้โห มันเท่เออมันเฟี้ยว พลังจากลายเส้นที่ถ่ายทอดมาถึงเราเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยเยอะ มีหลายซีนมีหลายช็อตมากๆที่รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจชอบโอเคสำหรับลายเส้นนะครับชอบมากดี happy เลยคือเจอเล่มหนึ่งไปได้ขนาดนี้ผมโอเคแล้ว แล้วก็พูดถึงอ่ะ character design หน่อย character design นี่ก็เออหมายถึงว่าการออกแบบตัวละคร ตัวละครนั้นหน้าตาเป็นอย่างนั้นรูปร่างเป็นอย่างนี้เออไม่เกี่ยวกับลายเส้นนะอันนี้ต้องแยกกันคนละหัวข้อนะครับสำหรับ character design เนี่ยผมว่ามันก็ใช้ได้ ไม่เลว แต่อยากให้ อันนี้ส่วนตัวนะอยากให้มันเท่กว่านี้ได้อีกเอออย่างธอร์เนี่ย ก็เท่แหละแต่ว่าสำหรับผมมันยังไม่ ไม่โป๊ะอ่ะเออมันยังไม่รู้สึกแบบว่าโอ้โห ยังเออลิโป้ก็ถือว่าใช้ได้ไม่เลวไม่เลวลิโป้สำหรับผมอะผมว่าเท่กว่าธอร์อีกหมายถึงว่า character design นะครับการออกแบบตัวละครเนี่ยเออ แล้วก็ส่วนพวกวาลคิรี่ก็เอ้ยเก๋สวยเลยใช้ได้เลยเออ ก็สำหรับหัวข้อ Character Design เนี่ยผมให้ผ่าน ใช้ได้แต่อยากให้ทั้งธอร์ ทั้งลิโป้เนี่ยเท่ได้กว่านี้เออส่วนตัวชอบดีไซน์ของลิโป้มากกว่าธอร์โอเค หัวข้อถัดไปนะครับ Introduction คือหมายถึงว่าการเกริ่นนำเออการบอกคนอ่านอย่างเราๆเนี่ยว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรอย่างไรจะปูเข้าเรื่องเนี่ยอะไรยังไงในแค่ไหนผมเนี่ยชอบเลยมันสั้นดีกระชับเข้าใจง่ายก็เป็นอารมณ์เหมือนคล้ายๆมังงะสมัยก่อนเหมือนกันคือมาถึงปุ๊บใส่เลยเข้าเนื้อเรื่องเลยไม่ไม่ต้องเกริ่นเยอะเออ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 อันนี้ชอบชอบแล้วก็ฉากเปิดตัวของ character เนี่ยชอบเท่อย่างฉากเปิดตัวของธอร์เนี่ยโอ้โหก็ตี ค้อนเนี่ยฟาดศัตรูมาก่อนเลยหนึ่งดอกบุ๊กโอ้โหแบบอย่างเฟี้ยวฉากเปิดตัวลิโป้ก็เท่เออมีตัวละครตัวอื่นกองมีกองชงกองเชียร์มีการนั่งม้ามาแบ่งก้งแบ่งกล้ามเออใช้ได้ฉากเปิดตัวของ character ของตัวละครเนี่ยถือว่าให้ผ่านนะครับเท่ดีแล้วก็ต่อไปหมวด action การต่อสู้ เล่มหนึ่งนะครับเออเออเอออันนี้เรารีวิวผมขออนุญาตรีวิวเป็นเล่มๆไปนะครับ จะทยอยรีวิวคลิปละหนึ่งเล่มเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดสิ่งที่รีวิวสิ่งที่วิจารณ์ทั้งหมดเนี่ยคือเล่มเดียวเล่มหนึ่งเนี่ย action ฉากการต่อสู้เนี่ย ผมว่ามันยังน้อยไปหน่อยเออถือว่าพอใช้ได้ก็สนุกดี แต่ว่าหมายถึงว่าซีนที่มันปะทะกันจริงๆอ่ะการเอาอาวุธมาสู้กันหรือซีนแบบการโชว์ skill โชว์ฝีมือเนี่ยผมว่ามันยังน้อยไปนิดนึง แล้วก็ใช้คล้ายๆมังงะยุคหลังๆและคือมีการใช้ flashback เอออย่าง flashback ของธอร์เนี่ยโอ้โหนี่ชัดเลยมีการแบบว่าแอบอารมณ์แบบ Attack on Titan เออเหมือนเลยพาพิภพไททันของเราเนี่ยยักษ์โยธันฮาม กลิ่นอายนี่แม่งใช่เออก็เท่ดีเออก็โชว์แบบว่าเออธอร์เนี่ยเก่งปราบยักษ์หกสิบหกตัวเรียบด้วยตัวคนเดียวและก็ฉาก flashback ของลิโป้ ก็ออโชว์ให้เห็นว่าเก่งตั้งแต่เด็ก มีฝีมือมี skill ฆ่าหมงฆ่าหมี ฆ่าแบบคือปราบได้ทุกคนเก่งมากจนถึงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยอมโดนจับเป็นเชลยเพราะว่าเบื่อไม่รู้แบบคือมันสู้จนไม่มีใครจะสู้กับเราแล้วคู่ต่อสู้มันกระจอกไปหมด ตรงเนี้ยความเก่งของลิปโป้เนี่ยเออคือสำหรับผมนะส่วนตัวนะครับผมว่าที่มาที่ไปของความเก่งกาจของลิปโป้ในการ์ตูนเรื่องนี้นะผมไม่ได้พูดถึงในสามก๊งสามก๊กอะไรยังไงจริงๆเออเอาเฉพาะในมังงะเล่มหนึ่งเนี่ยผมว่ามันน้อยไปนิดนึง คือมันไม่ได้บอกว่าอยู่ดีๆทำไมถึงเก่ง คือกลายเป็นว่าเก่งเลยเก่งเอง แต่ว่าตรงเนี้ยก็พอเข้าใจได้เพราะว่ามันจะคล้ายๆเรื่องบากิเอออย่างคุณพ่อของบากิเนี่ยฮันมะยูจิโร่เนี่ย คือโอเกอร์โอเกอร์เออ โอ จี อาร์ อี โอเกอร์ยักษ์พ่อบากิของเราเนี่ย ก็เขาก็ไม่ค่อยได้อธิบายว่าทำไมถึงเก่ง แต่คนอ่านมังงะเนี่ยก็เออทำใจยอมรับไปได้เองว่าเออเออเออมันคือเขาปูมาให้เห็นนั่นแหละว่ามันเก่งผิดมนุษย์มนาคล้ายๆลิโป้ของเล่มหนึ่งคือไม่ค่อยบอกที่มาที่ไปในความเก่งกาจไม่เห็นตอนฝึก ไม่มีการฝึกฝีมือไม่มีการฝึกซ้อมคือเกิดมาเก่งเองเป็นพรสวรรค์แล้วก็มุกเก่งจนเบื่อ เก่งจนแบบว่าเออจับกูไปเลย อยากประหงประหารอะไรทำเลยเต็มที่หาวเลยหาวนอนเออเบื่อไม่มีใครสู้เลยเออมุกเนี้ยเก่งจนเบื่อเนี่ยคล้ายๆเรื่องบากิ เหมือนกัน character ในเรื่องบากิเนี่ยหลายๆตัวอารมณ์นี้เลยคือเก่งแบบคือไม่รู้สู้ใครอะเก่งจนแบบเซ็งเก่งจนเบื่อก็โอเค flashback นี่ก็ถือว่าทำใช้ได้ไม่ยืดเยื้อไม่ยาวจนเกินไป อย่างมังงะบางเรื่องเนี่ยโอ้โห flashback นี่คือยาวแบบเซ็งเป็ดเลยแต่อย่างมหาศึกคนชนเทพเล่มหนึ่งเนี่ย flashback ของทั้งธอร์ ทั้งลิโป้เนี่ยเฮ้ยกำลังดี กำลังใช้ได้อันนี้ผมโอเค happy และก็อ๋อ มีข้อสงสัยของผมตั้งแต่ก่อนอ่านแล้วว่ามนุษย์เนี่ยมันจะไปสู้กับเทพได้อย่างไรและในเรื่องเนี่ยเขาก็มีวาลคิรี่คนเล็กเขาก็ถามคนคนพี่คนโตอยู่ตลอดเวลาว่าจะสู้ได้เหรอจะสู้ได้เหรอจะสู้ได้เหรอท้ายท้ายเล่มเนี่ยเขาก็เฉลยมาซึ่งตรงเนี้ยผมรับได้และผมชอบด้วย มันเหมือนมันเป็นจุดแบบ ทำอย่างไรให้มนุษย์เนี่ยสู้กับเทพเนี่ยไหวเพราะด้วย skill อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่รอดเขาก็เฉลยเรา มันมีความลับอยู่ว่าวาลคิรี่ทั้งสิบสามคนเนี่ยสามารถแปลงเป็นอาวุธสัตราเทพได้โอ้โหนี่เก๋ คือมุกนี่แบบเฮ้ยชอบเลยอ่านเจอแล้วแบบว่าเฮ้ยเขาท่าเว้ยมิหน้าล่ะอาวุธของลิโป้เนี่ยมันถึงต้านทานค้อนโมเนียของธอร์เนี่ยไว้ได้ไหว ก็เฮ้ยตรงนี้ชอบแก๊กนี้ยกนิ้วให้ว่าเข้าท่า มันเป็นการ เหมือนแบบว่าหาวิธีที่ว่าเทพที่ว่าเจ๋งๆเก่งๆเนี่ยเรามนุษย์เนี่ยจะสู้อย่างไร ก็ต้องใช้วาลคิรี่มาแปลงร่างเลยแปลงชีวิตตัวเองเนี่ยไปให้เป็นอาวุธเอออย่างอาวุธของลิโป้ในในเล่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือวาลคิรี่แปลงเป็นสัตราเทพถึงชนถึงสู้กับธอร์เนี่ยได้ไหวตรงนี้ชอบมันเป็นการเสริมความแข็งแกร่งของมนุษย์ ให้สู้กับเทพได้โดยที่อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออเออเออรับได้เออโอเครับได้ แล้วก็พูดถึงอาวุธ ถุงมือธอร์ก็เก๋ มันเหมือนเป็น limiter <laughs> ตอนแรกมันหลอกเราว่าเฮ้ยต้องใช้ถุงมือเพื่อที่จะใช้ค้อนได้เออแบบจะได้แบบทนทานพลังจากค้อนมาสู่ตัวธอร์ได้ สรุปเขาเฉลยเราว่าไม่ใช่ no ถุงมือเนี่ยป้องกันพลังจากธอร์ไม่ให้ใช้แรงบีบแรงจับเนี่ยแรงจนเกินไปจนค้อนโมเนียเนี่ยพังและค้อนเนี่ยตอนหลังมันมีชีวิตมันมีแบบเหมือนอัปเกรด up level ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งได้ธอร์เขาก็เลยถอดถุงมือเขาทิ้งไปตึ๊ชตรงนี้มันก็คล้ายๆอารมณ์มังงะคลาสสิกดราก้อนบอลสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาก็คล้ายๆอย่างเงี้ยคือใช้แบบเครื่องถ่วงน้ำหนักเออเหมือนแบบเหมือนนักมวยจริงๆในโลกจริงๆเลยคือเหมือนแบบว่าเวลาเขาฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็ต้องใช้น้ำหนักมาถ่วงข้อมือถ่วงข้อเท้าเพื่อให้เคยชินกับการออกหมัดกับการวิ่งที่มันมีน้ำหนักเนี่ยถ่วงเราอยู่เหมือนผู้เฒ่าเต่าแขวนกระดองเต่าอย่างเงี้ยเออแล้วพอพอถอดทิ้งถอดน้ำหนักทิ้งตัวมันจะเบาขึ้น สู้เซอร์ต่อยเตยออกหมออกมันเนี่ยมันจะเร็วขึ้นอันนี้หลักการเดียวกันเป็นแบบปลด limiter ของถุงมือธอร์ทิ้งเพื่อจะได้ใช้โมเนียที่อัปเกรดแล้วขึ้นมาเนี่ยได้ก็ตรงนี้เก๋มันก็เป็นมุกแบบเอาคลาสสิกมุกเก่าๆมาปนกับเรื่องใหม่ๆออกมามันก็กลมกลืนดีผมชอบตรงนี้ใช้ได้แล้วก็ท่าไม้ตายธอร์ก็ ก็เก๋ดี แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเท่ได้มากกว่านี้ไอ้ Thor Hammer เออค้อนธอร์ที่เขาหงายเหมือนแมทริก ง้างง้างเออใช้คำนี้ง้างค้อน เพื่อที่จะมาตีเนี่ย มันก็เท่ดีแต่ว่าอยากเห็นให้มันเท่กว่านี้โอเค แล้วก็จบละเล่มหนึ่ง จบตรงที่ว่าธอร์ปลด limiter เพื่อที่จะใช้ค้อนโมเนียที่อัปเกรดแล้วแล้วก็จบแบบค้างคาจบแบบ cliffhanger คือจบแบบว่าให้เราเนี่ยต้องติดตามเล่มสองต่อไปเอออ่ะเอาความรู้สึกรวมๆของเล่มหนึ่ง ผมชอบ
Oh yeah.
ชอบเลย happy เพราะว่าผมเนี่ยเป็นอ่านมังงะเนี่ยผมชอบจริงๆผมชอบสายแอคชั่นคือเอาอย่างเงี้ยแหละบูบูสู้ๆตรงๆอย่างเงี้ยแหละมันเออเพราะว่าการ์ตูนสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็อ่านการ์ตูนจัมป์นี่แหละโชเนนจัมป์นี่แหละดราก้อนบอล ฮันเตอร์ฮันเตอร์คืออารมณ์แบบต่อสู้เออทีนี้ต่อสู้มันก็มีหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์สำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าก็ใช้ได้ มันฉากแอคชั่นเนี่ยมันน้อยไปนิดนึงแต่ว่าวิธีการสู้วิธีการอะไรเนี่ยมันก็ตรงๆดีมันเหมือนแบบวัดพลังกันจะจะจังๆไปเลยแล้วก็มีมนุษย์เนี่ยเออก็มีวาลคิรี่เออมาช่วยมันก็เออเออรับได้ว่าเออคนเนี่ยมาถึงสู้กับเทพเนี่ยไหวเออ ก็หลังจากที่อ่านเล่มหนึ่งจบนะครับ คิดว่าน่าจะลุยอ่านต่อจนถึงเล่มเก้าแน่ๆ เพราะว่าสนุกดี เพลินเพลิน ใช้ได้เลย ลายส่งลายเส้นอะไรนี่คือแบบชอบโดดอ่ะพูดไปหมดแล้วพูดไปหมดแล้วอ่ะขออนุญาตปิดคลิปด้วยคะแนนโอเค เล่มหนึ่งนะครับ เล่มเดียวนะครับ คะแนนนะครับอธิบายก่อน ไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของมังงะนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพ ของรูปเล่มของเขาของสำนักฟิล์มฟีนิกซ์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้ผมไม่ได้พูดถึง การพิมพ์การอะไรของหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้เล่มนี้นะครับ ไม่ได้พูดถึงราคา ไม่ได้พูดถึงอะไรไม่เกี่ยวเลย คะแนนที่ผมจะให้เนี่ยมันเป็นคะแนนความชอบส่วนบุคคล คะแนนความชอบล้วนๆเลย ไม่เกี่ยวกับว่าโอ้โหลายเส้นสวยไหมคุณภาพของเรื่องสู้กันเยอะมากน้อยไม่เกี่ยว เอาความรู้สึกผมล้วนๆเล่มเล่มหนึ่งนะครับ เล่มเดียวคะแนนเนี่ยเดี๋ยวจะให้แยกเป็นเล่มต่อเล่มนะครับ คลิปละหนึ่งเล่ม เล่มหนึ่งผมจัดให้เลยที่แปดเต็มสิบ เอาไปเลย ที่ให้คะแนนค่อนข้างสูงเนี่ย เพราะว่า มันเป็นเล่มแรก เออ ผมไม่เคยอ่าน พอมาอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแม่งเขาเรียกว่าอะไรดี สนุกกว่าที่คิด เออเออเออเข้าท่ากว่าที่คิดไว้ ดีกว่าที่คิดไว้ ก็เลยให้คะแนนสูงให้แปดเลย เพราะว่าค่อนข้างตื่นเต้นกับเล่มหนึ่งว่าเออเออเออมันสนุกดีว่ะ แล้วก็ถือว่าค่อนข้างแปลกใหม่ ใช้ได้ มุกธีมของเรื่องเนี่ย ก็ก็เก๋ดี เอาคนเอามนุษย์เนี่ยมาสู้กับเทพเจ้า เหล่าเทพ สิบสาม แมตช์ แล้วก็วัดกันไปว่าถ้ามนุษย์แพ้เนี่ยจะถูกทำให้สูญสิ้น สูญพันธุ์มนุษย์เนี่ยโดนล้างบางไปเลย แต่ถ้าชนะเทพพระเจ้าเทพได้เนี่ยก็จะยืดอายุการมีอยู่ existence เขาเรียกว่าแบบการคงอยู่การมีตัวตนของมนุษย์เนี่ยให้ยืดออกไปอีก หนึ่งพัน ปี เออเก๋ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เล่มหนึ่ง ชอบเลยโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำค่อยๆทยอยอัพคลิปนะครับ อีก แปด คลิป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค กดติดตามช่องผมไว้จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆ เดี๋ยวจะทยอยมาอัพเรื่อยๆ แล้วพออ่านมังงะครบทั้ง เก้า เล่มปุ๊บ ผมจะกระเด้งไปดูอนิเมะ ทางช่อง Netflix ซึ่งณตอนนี้ที่อัพคลิปที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ฉายแล้วเรียบร้อยเลยทาง Netflix สิบสอง ตอน เออ แล้วเดี๋ยวพอเมาส์มังงะครบทั้ง เก้า เล่ม เดี๋ยวค่อยมาเมาส์อนิเมะกันต่อ เรื่องนี้ที่ต้องจัดกันยาวๆ ละเอียดละเอียดกันไป มหาศึกคนชนเทพเล่มหนึ่งชอบเลย happy เลยโอเคก่อนจากไปนะครับขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามกด subscribe ไว้ช่องของเรา ขอบคุณจริงๆขอบคุณมาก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 เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe รบกวนเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับช่องน้องใหม่เออ จะได้มีแรงกำลังใจเนี่ยที่ให้ทำผลิตคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แวะเวียนมาคุยกันเราอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันก็ได้ไม่มีปัญหาเลยคุยกันได้ คุยกันได้คุยกันได้จะชอบหรือไม่ชอบอาจจะชอบมังงะไม่ชอบอนิเมะหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยเมาส์ได้เต็มที่ไม่มีปัญหานะครับเรารู้สึกแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรเลย หรือใครที่ชอบช่องเรานะครับก็รบกวนฝากแชร์คลิปแชร์ช่องแนะนำช่องแนะนำคลิปของเราเนี่ยออกไปให้เพื่อนๆของคนดูทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันโอเคหรือใครที่เล่น Facebook นะครับก็รบกวนฝากไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ไว้ให้หน่อยจึ๊บทีเดียวเสร็จเลยลิงก์นะครับอยู่ใน description ของทุกคลิปเลยโอเคสำหรับมังงะเล่มที่หนึ่ง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครที่ถูกใจคอนเทนต์เราแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องของเราเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วนะครับทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ รอพบกับเล่มที่สองเร็วๆนี้ coming soon.